สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเดินสายมูค่ะ วันนี้นะคะ คุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาสีมาเช่นเดิมเลย ติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP LIVE ค่ะ ผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลพระนครค่ะสำหรับเดินสายมูวันนี้นะคะ ฝนมีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอค่ะ ใครที่กำลังมองหาของตกแต่งบ้านมงคลตามหลักฮวงจุ้ย เพื่อที่จะเป็นการเสริมดวงด้านของเงินทอง วันนี้นะคะฝนได้รวบรวมของมงคล เสริมโชคลาภมาฝากกันแล้ว อาทิเช่นพระสังกระจาย เหรียญโชคดี เรือสำเภาจีน ปี่เซียะ เลข 8 กระถางมงคลคริสตัล พร้อมทั้งหลักการวางให้ถูกต้องมาฝากคนที่อยากเสริมดวงด้านของการเงินกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะที่จะพูดถึงวันนี้ก็คือพระสังกัจจายน์นั่นเอง พระสังกัจจายน์นะคะจะเป็นรูปปั้นพระที่อ้วนท้วนสมบูรณ์ ใบหน้ายิ้มแย้มดูมีความสุขตลอดเวลาค่ะ ในมือนะคะก็มักจะถือเงินค่ะ เพื่อแสดงถึงความร่ำรวย จึงถือได้ว่าเป็นเทพแห่งโชคลาภเชื่อกันนะคะว่าหากใครที่ได้บูชาพระสังกัจจายน์ที่บ้านแล้ว ก็จะช่วยทำให้ชีวิตและก็ครอบครัวมีความสุข มีโชคลาภด้านของการงานและก็การเงินค่ะ หลักการในการวางพระสังกัจจายน์นะคะ ในบริเวณที่มองเห็นได้ชัด อย่างเช่นบริเวณห้องรับแขก ห้องทำงานหรือว่าใกล้กับประตูบ้าน แล้วก็จัดให้หันหน้าออกเพื่อต้อนรับสิ่งดีๆ พร้อมทั้งหลีกเลี่ยงการวางในจุดที่ไม่เป็นมงคล อย่างเช่นห้องน้ำบนพื้นหรือว่าใต้บันไดค่ะ มาถึงอย่างที่2นะคะก็คือเหรียญจีนโบราณค่ะ เหรียญจีนโบราณนะคะ เขาจะมีลักษณะกลม มีรูสี่เหลี่ยมตรงกลางค่ะ เป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรืองและก็ความมั่นคง โดยทั่วไปแล้วนะคะ มักจะผูกติดกันด้วยเชือกแดงเป็นเลขคี่ เพื่อรับพลังบวกก็คือ 3 เหรียญ 5 เหรียญ หรือว่า 7 เหรียญ และควรพกใส่กระเป๋าสตางค์หรือในลิ้นชักเก็บเงินสดถ้าทำมาค้าขายค่ะ หลักการตั้งนะคะ เราสามารถแขวนเหรียญจีนโบราณเอาไว้ด้านในประตูบ้าน ไม่ใช่ด้านนอกค่ะ เพื่อนำพาความมั่งคั่งเข้ามาในบ้าน และควรเงยด้านหยางขึ้นเสมอนะคะ ซึ่งเราสามารถสังเกตได้จากการที่มีอักษรจีน 4 ตัว ส่วนด้านหยินนะคะ เขาจะมีอักษรจีน 2 ตัวด้วยกันค่ะ ถัดไปที่เรือสำเภาจีนค่ะ เป็นสัญลักษณ์ในฮวงจุ้ยนะคะ เพื่อเสริมโชคลาภ สื่อถึงความราบรื่น ไม่มีอุปสรรคในทุกปัญหา เหมือนเรือที่ล่องไปเรื่อยๆนะคะ หลักการตั้งค่ะ เราควรวางไว้ใกล้ประตูบ้าน โดยหันหัวเรือเข้าบ้านค่ะ เพื่อนำพาโชคลาภเข้ามาในบ้าน ไม่ควรวางไว้ในห้องนอนหรือว่าในห้องครัวค่ะ ต่อกันด้วยปี่เซียนะคะ เป็นสัตว์ในตำนานจีนที่มีลักษณะคล้ายกับสิงโตมีปีก และเป็นผู้พิทักษ์ทรงพลังในฮวงจุ้ยด้วย ถือได้ว่าปี่เซียนั้นนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง เราควรเลือกซื้อปี่เซียที่อ้าปากกว้างนะคะ ซึ่งเชื่อว่าสามารถดึงดูดพลังแห่งความร่ำรวยได้มาก และควรมีปี่เซีย2ตัว เป็นตัวผู้แล้วก็ตัวเมีย โดยตัวผู้นะคะจะหันศีรษะไปทางซ้าย ส่วนตัวเมียนะคะก็จะหันศีรษะไปทางขวา เพื่อความสมดุลของหยินแล้วก็หยางนั่นเองค่ะ หลักการตั้งนะคะ เราควรวางปี่เซียโดยหันหน้าไปทางประตูทางเข้า เพื่อเป็นการดึงพลังแห่งโชคลาภเข้ามาในบ้าน ไม่ควรวางไว้ในห้องนอน ห้องน้ำ หรือว่าห้องครัว แล้วก็ไม่ควรสัมผัสส่วนต่างๆของรูปปั้นปี่เซีย โดยเฉพาะตาแล้วก็ปาก เนื่องจากว่าเป็นการดูหมิ่นนั่นเองค่ะ ต่อกันด้วยม้าค่ะ ม้านะคะมีทั้งเป็นรูปปั้น รูปถ่าย หรือว่าจะเป็นภาพวาด ถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง แล้วก็ความเจริญรุ่งเรือง ความเป็นอิสระ ว่องไว ความมั่นใจ ชัยชนะ ชื่อเสียง ความสัมพันธ์ และก็ความสำเร็จทางธุรกิจค่ะ ถ้าเป็นม้า2ตัวรวมกันนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของความผูกพันอันแน่นแฟ้น หรือว่าการแต่งงานนั่นเอง ส่วนใหญ่แล้วนะคะ นิยมนำไปตั้งเอาไว้ในบริษัทแล้วก็สำนักงาน เนื่องจากว่าจะช่วยดึงดูดโชคลาภ แล้วก็ความมั่นใจในธุรกิจ นอกจากนี้นะคะ หากว่าตั้งเอาไว้ทางทิศเหนือ หรือว่าทิศใต้ ก็จะช่วยนำความสำเร็จมาให้อีกด้วยค่ะ ถัดมาที่เลข 8 ค่ะ เลข 8 นี้ถือได้ว่าเป็นเลขมงคลมากๆเลยนะคะ สื่อถึงความไม่สิ้นสุดหรือว่า Infinity นั่นเอง แถมยังเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดี ความมั่งคั่ง แล้วก็ความเจริญรุ่งเรือง ถ้าว่าเป็นเลข 88 นะคะ ก็จะเป็นเลขเบิ้ล พลังที่จะได้รับก็จะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณเลยทีเดียวค่ะ หลักการตั้งนะคะ ให้เรานำรูปภาพหรือว่าสัญลักษณ์เลข 8 ติดเอาไว้บนผนังบ้าน หรือนำไปตกแต่งออฟฟิศ หรือว่าวางเอาไว้บนโต๊ะทำงาน ที่จะช่วยเสริมความมั่งคั่ง และก็ความเจริญรุ่งเรืองได้ค่ะ มาถึงสิ่งที่ 8 ก็คือกระถางมงคลค่ะ เป็นสัญลักษณ์โบราณนะคะ ที่ใช้เพื่อกระตุ้นความมั่งคั่ง ให้เราใส่เงินลงไปในนั้นด้วยนะคะ เราควรวางไว้ในมุมแห่งความมั่งคั่ง อย่างเช่นตู้เซฟ โต๊ะเก็บเงิน หรือว่ากระปุกออมสินนั่นเองค่ะ ต่อกันด้วยคริสตัลซิตรินนะคะ ซิตรินนั้นเป็นคริสตัลสีเหลืองนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับความอุดมสมบูรณ์ค่ะ ช่วยเสริมโชคลาภ ปัดเป่าภยันอันตราย ทำให้ตัวเองแล้วก็ครอบครัวที่อยู่อาศัยมีความสุข หลักการตั้งนะคะ เราควรนำซิตรินนั้นไปวางไว้ตรงบริเวณจุดการเงินภายในบ้านค่ะ โดยสามารถเลือกรูปแบบได้นะคะ อย่างเช่นแบบแร่ดิบๆ หรือผ่านการเจียระไนแปลสภาพเป็นรูปแบบต่างๆ อย่างปีเซีย เหรียญโบราณ หรือว่าจะเป็นมังกรก็ได้ค่ะ มาถึงสิ่งที่ 9 กันแล้วนะคะ ก็คือเงื่อนมงคลค่ะ เงื่อนมงคลหรือว่าบางคนนะคะอาจจะเรียกว่าเงื่อนอนันตภาค จะมีลักษณะเป็นเงื่อนที่เชื่อมต่อกันตลอดค่ะ ลักษณะจะคล้ายๆกับเลข 8 นะคะ วนไปมาไม่มีจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดสิ้นสุด เปรียบเสมือนกับการมีเงินใช้แบบไม่ขาดมือ ถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็การปกป้องค่ะนำโชคลาภมาให้เป็นผู้เป็นเจ้าของ มีอายุยืนยาวแล้วก็ปราศจากโรคภัย หลักการตั้งนะคะ ให้เราแขวนไว้ตรงประตูหน้าบ้าน เพื่อกวักโชคเรียกทรัพย์ หรือนำไปแขวนคู่กับกระดิ่งลม หรือนำเหรียญมาผูกกับผู้ก็ได้เหมือนกันค่ะ มาถึงสิ่งที่ 10 กันแล้วนะคะ ก็คือมังกรค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่ามังกรนั้นเป็นสัญลักษณ์ของฮวงจุ้ยที่ทรงพลัง โดยมังกรสีเขียวนะคะ ก็จะเป็นตัวแทนของสุขภาพ ส่วนมังกรสีทองค่ะ จะเป็นตัวแทนของความมั่งคั่ง และก็ความอุดมสมบูรณ์ พลังอำนาจ แล้วก็ความโชคดี หลักการตั้งค่ะ ควรตั้งเอาไว้บริเวณพื้นที่เปิดโล่ง และอยู่ในระดับสายตา อย่างเช่นห้องนั่งเล่น ห้องกินข้าว แล้วก็ห้องทำงาน ห้ามวางเอาไว้ในบริเวณที่มีพลังงานต่ำหรือว่าปิดทึบ อย่างเช่นห้องน้ำ ห้องแต่งตัว หรือว่าโรงจอดรถ นอกจากนี้นะคะ ก็ไม่ควรวางบนพื้น ไม่ควรหันหน้ามังกรไปทางผนัง บ้านแต่ละหลังนะคะ ไม่ควรมีมังกรเกิน 5 ตัว และไม่ควรวาง 3 ตัวเอาไว้ในจุดเดียวกันด้วยค่ะ และสิ่งสุดท้ายที่เราจะแนะนำเอาไว้ก็คือสิงคู่หรือว่าสิงโตคู่ค่ะ สิงคู่หรือสิงโตคู่นะคะ ส่วนใหญ่มักจะเห็นตามแถวแถวหน้าพระราชวังนะคะ ตามวัดหรือว่าตามที่ทำการของรัฐ ถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของความปกป้อง ถ้าตั้งไว้ในบ้านนะคะ ก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความรุ่งเรือง แล้วก็ความมียศถาบรรดาศักดิ์ โดยควรมีตัวผู้แล้วก็ตัวเมียวางไว้คู่กันค่ะ โดยให้เราวางเอาไว้บริเวณประตูหน้าบ้านนะคะ ให้ตัวเมียอยู่ทางซ้าย ส่วนตัวผู้อยู่ทางขวา ให้เรามองจากข้างนอกเข้าไปข้างในนะคะ ตัวเมียจะอยู่ทางซ้าย แล้วก็ตัวผู้จะอยู่ทางขวาค่ะ เพื่อที่จะให้สิงคู่หรือว่า สิงโตคู่นะคะ ช่วยปกป้องคุ้มครองคนในบ้านให้ปลอดภัย ซึ่งเราสามารถวางให้อยู่ในตำแหน่งทางสามแพร่ง เพื่อแก้ฮวงจุ้ยแล้วก็ช่วยเรียกทรัพย์ได้เช่นเดียวกันค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของของมงคลฮวงจุ้ยนะคะ เผื่อว่าใครอยากจะปรับเปลี่ยนมุมในบ้านใหม่ อยากจะหาสิ่งของมาตั้งเอาไว้นะคะ เพื่อประดับในบ้าน แล้วก็เพื่อเสริมดวงการเงินให้มีใช้ไม่ขาดมือ มีโชคมีลาภอยู่เสมอ ก็ลองเลือกนะคะ สิ่งของต่างๆเนี่ยนำมาไว้วางในบ้านอย่างที่เราแนะนำไปกันดูนะคะ ว่าเราจะควรวางอะไรตรงไหนดีตำแหน่งไหนที่จะช่วย เสริมทรัพย์นะคะในเรื่องของการเสริมโชคเสริมลาภเสริมการเงินให้มีเงินใช้ไม่ขาดนะคะ ก็ลองเลือกที่ชอบแล้วก็ไปวางประดับในบ้านกันได้เลยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาสำหรับฝนและเดินสายมูแล้วนะคะ ครั้งหน้าจะพาไปมูที่ไหนกันอีก อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ